กรมทหารราบที่ 8 จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ 23/23 ลงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2523 ซึ่งเป็นห่วงที่มีสถานการณ์การสู้รบหลังสงครามเย็น เพื่อเสริมสร้างกำลังและเพิ่มพูนประสิทธิภาพของกองทัพบก เดิมมีที่ตั้งชั่วคราวณค่ายศรีพัชรินทร์อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น และเมื่อปีพุทธศักราช 2525 ได้ย้ายเข้ามาที่ตั้งถาวรณค่ายสีหราชเดโชไชยตำบลศิลาอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นนามชื่อค่ายที่ได้รับพระราชทานเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ตามพระนามของพลโทพระยาศรีหราชเดโชไชย สวัสดิ์บุญนาค อดีตเคยเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ลำดับที่ 10
กรมทหารราบที่ 8 มีผู้บังคับบัญชาจนถึงปัจจุบันรวม 16 ท่าน โดยมีผู้บังคับบัญชาท่านปัจจุบันคือ พันเอกสุพรเทพ ชัยยง
การจัดหน่วย กรมทหารราบที่ 8 มีอัตราการจัดหน่วยตามอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์ 7-11 ลงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2552 โดยมีหน่วยขึ้นตรง 4 กองร้อย และหน่วยรองหลัก 3 กองพันทหารราบ ประกอบด้วย
กองพันทหารราบที่ 1 ตั้งอยู่ที่ค่ายศรีสองรักอำเภอเมือง จังหวัดเลย โดยมีพันโทจิรพงษ์จะรอนรำเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันทหารราบที่ 2 ตั้งอยู่ที่ค่ายมหาศักดิพลเสพอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น มีพันโททิติพงษ์ล่าสุดพรหมเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันทหารราบที่ 3 ตั้งอยู่ที่ค่ายศรีหราชเดโชไชยอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพันโทณรงค์พล หลีไพบุญเป็นผู้บังคับกองพัน
ภารกิจหลักทำลายกำลังรบของข้าศึกเข้ายึดและควบคุมพื้นที่รวมทั้งประชาชนและทรัพยากรในพื้นที่ เกียรติประวัติของหน่วยด้านการป้องกันประเทศ การรบที่ช่องโอบก ช่วงปีพุทธศักราช 2527 ถึงปีพุทธศักราช 2531 กองกำลังต่างชาติตามแนวชายแดนในเขตพื้นที่อีสานใต้ได้ลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของไทยกองทัพภาคที่ 2ได้สั่งการให้กองพลทหารราบที่ 3 จัดกำลังพลเข้าสกัดกั้นและผลักดันกองกำลังดังกล่าวและได้มอบหมายให้กรมทหารราบที่ 8 เข้าผลัดเปลี่ยนกำลังกับกรมทหารราบที่ 23 เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 บริเวณช่องโอบกอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 กรมทหารราบเฉพาะกิจที่ 8 ได้จัดกำลังพลเข้าตีที่หมายเนิน 538 ซึ่งผลการปฏิบัติในครั้งนั้นสามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เป็นจำนวนมากและยังได้สถาปนาเนิน 538 กลับมาเป็นของไทยอีกครั้ง สมรภูมิบ้านร่มเกล้า จากการลุกล้ำอธิปไตยของกำลังต่างชาติในเขตบ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกับกองทัพภาคที่ 2ทางด้านอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยกองพลทหารราบที่ 3ได้สั่งการให้กรมทหารราบที่ 8จัดกำลังป้องกันชายแดนในเขตอำเภอนาแห้วอำเภอด่านซ้ายและอำเภอภูเรือเพื่อป้องกันช่องทางล่อแหลมและเตรียมลุกออกนอกประเทศในพื้นที่บ้านเมืองแพร่และบ้านนาคาจากการปฏิบัติครั้งนั้นได้กดดันให้ฝ่ายตรงข้ามขาดเสรีในการปฏิบัติบริเวณพื้นที่การรบหลักต้องถอนกำลังมาตั้งรับบริเวณแนวชายแดนส่งผลให้ต้องขอเจรจายุติการรบในที่สุด ปีพุทธศักราช 2544 จัดกำลังป้องกันประเทศด้านตะวันตกในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ณ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีพันโทกนกผู้ม่วงเป็นผู้บังคับหน่วยจากการปฏิบัติงานนั้นได้นำไปสู่รูปแบบการจัดตั้งชุมชนเข้มแข็งเพื่อให้ประชาชนให้ความร่วมมือกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ปีพุทธศักราช 2553 เป็นต้นมา จัดกำลังสนับสนุนกองกำลังสุรนารีในภารกิจป้องกันประเทศชายแดนไทยกัมพูชา การรักษาความมั่นคงภายในปีพุทธศักราช 2547 ถึงปีพุทธศักราช 2557 จัดกำลังคนปฏิบัติภารกิจพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 6 ครั้ง ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในกรมทหารราบที่ 8 รับผิดชอบการจัดตั้งกองบังคับการควบคุมกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาลปฏิบัติตามภารกิจ 7 ประการโดยเน้นการช่วยเหลือประชาชนเพื่อสร้างความรักความปรองดองให้เกิดขึ้นในพื้นที่
กองบังคับการควบคุมที่ 3 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตามที่หน่วยได้รับมอบภารกิจในการบูรณาการใช้กำลังป้องกันชายแดนทั้งมวลในพื้นที่จังหวัดเลยเพื่อปฏิบัติตามภารกิจ 5 ประการของศูนย์การปฏิบัติการกองทัพบกตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ปฏิบัติงานตามภารกิจ 5 ประการ ภารกิจที่ 1 การเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดน ภารกิจที่ 2 การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ภารกิจที่ 3 การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ภารกิจที่ 4 การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ภารกิจที่ 5 การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกัน
การปฏิบัติภารกิจในการรักษาสันติภาพ ปีพุทธศักราช 2545 ถึงปีพุทธศักราช 2546 จัดกำลังเข้ารักษาสันติภาพในประเทศตีมอร์ตะวันออกในนามกองกำลังรักษาสันติภาพ 972 ไทยตีมอร์ตะวันออกผลการปฏิบัติงานได้รับการยอมรับและประกาศชมเชยจากสหประชาชาติให้เป็นหน่วยที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในด้านการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนและกองกำลังในพื้นที่ ปีพุทธศักราช 2553 ถึงปีพุทธศักราช 2554 จัดกำลังหนึ่งหมวดทหารราบสนับสนุนการรักษาสันติภาพในสาธารณรัฐซูดานในนามหน่วยกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูผลัดที่ 1 โดยมีภารกิจในการพิทักษ์ประชาชนและสนับสนุนเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนโดยได้เริ่มงานด้านการสร้างความสัมพันธ์ของกลุ่มต่างๆและที่สำคัญได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปเผยแพร่และเทิดพระเกียรติในพื้นที่จนเป็นที่ยอมรับและได้การยกย่องว่ากองกำลังทหารไทยเป็นหน่วยที่มีมาตรฐานและเป็นต้นแบบในการปฏิบัติงานในทุกๆด้าน ด้านการฝึกพิเศษกรมทหารราบที่ 8 ได้เข้าร่วมการฝึกผสมกับมิตรประเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาความสามารถในด้านการฝึกที่สำคัญได้แก่ ปีพุทธศักราช 2531 จัดกำลังฝึกร่วมผสมไทยสหรัฐคอบราโก 88 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2515 เป็นตัวแทนของกองทัพบกไทยในการฝึกผสมระหว่างกองทัพบกไทยกับกองทัพบกอินเดียรหัสการฝึกไมตรี 12 พื้นที่การฝึกประเทศอินเดีย การฝึกผสมร่วมไทยออสเตรเลีย จำนวน 3 ครั้งโดยครั้งล่าสุดทำการฝึกรหัสแชปเปิลโก 17 ในห้วงวันที่ 23 ตุลาคมถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2510 จากเกียรติประวัติของหน่วยที่ผ่านมานับว่าเป็นความภาคภูมิใจของกำลังพลทุกนายทั้งอดีตและปัจจุบัน ที่ได้ร่วมกันทุ่มเทความเสียสละความมุ่งมั่นที่จะให้กรมทหารราบที่ 8 เป็นที่พึ่งของประชาชนประเทศชาติและกองทัพอย่างแท้จริง